สวัสดีครับผมไซโตะนะครับ นี่คือเกม Black Clover Mobile นะครับผม ก็อัปเดตสำหรับซีซั่น2ไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีซั่น2ก็มีตัวละครมาใหม่นะครับ3ตัวนะครับ นั่นก็คือรุ่นพี่ชามี่นะครับรุ่นพี่โกดแล้วก็น้องโนเอลนะครับผม ซึ่งตัว meta เนี่ยก็เป็นโนเอลนะครับ วันนี้ผมจะสุ่มโนเอลนะครับผมเพราะว่าโนเอลก็เป็น ตัวละคร meta นะครับที่จะ meta ไปอีกยาวเลยนะครับ โอเคนี่เป็น3ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไม่รอช้านะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นหน้าตู้ตัวละครครับที่เป็น rate up นะครับ ก็มี rate up 3ตัวนะครับ ที่ตัวละครที่มาใหม่นะเป็นธีม summer นะครับผม ซึ่งผมเตรียมตั๋วมาพอดีนะครับผม การันตีได้200นะครับ ดูว่าจะได้น้องโนเอลนะครับ เยอะขนาดไหนนะครับผม นี่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม 0.5 นะครับสำหรับตัวละครทั้ง3ตัวนี้นะครับโอเค เราไม่รอช้าเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไป 10 ครั้งแรกครับ เปิดประตู โอ้โห ประตูเป็นประตูธรรมดาด้วยนะ คุณลุงเริ่มตาหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นสีฟ้า3อัน โอเค เกลือเต็มๆ โอเคครับ ก็รอบต่อไปครับ ผมมี อย่างที่บอกนะการันตีได้1รอบนะครับ ดูว่าจะได้โนเอล ถ้าผมได้โนเอลนะก็คือ อุ้ยคุณลุงลืมตาด้วยครับจังหวะนี้ ผมจะไม่กดข้ามแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นสีลุงออกนะครับ ดูว่าเป็นตัวอะไร ตัวแรกเป็นลูกพี่หัวเห็ดนะครับ
僕の
ตัวอะไรก็ไม่รู้
あたか
แม็กหน้ามานะครับ
すみません。もう限界なんで妹に会いに行っていいっす。
ขอโทษอ๋อน้องสาวเป็นลูกพี่โกดแน่นอนนะอันนี้
パリ以外はどれぐらい。
โอเค ลูกพี่โกดก็เป็นตัวหนึ่งครับที่เป็น support ครับ เอาไว้เพิ่ม damage ก็เล่นได้นะครับผม แต่ ก็มีตัวอื่นที่มันดีกว่านะครับ โอเค ไปสุ่มรอบต่อไปเลยนะครับ ลุง โอ้โห รอบนี้ไม่ลืมตานะครับ มาดูว่าดวงผมนั้นจะได้โนเอล กี่ตัวกันนะครับ ทุกคน นี่ก็เกลือไปนะครับรอบนี้ โอเค สุ่มรอบต่อไป 10 ครั้ง คุณลุง ลืมตาหรือเปล่า ชิบโอ้โห เศร้าเลยนะครับ โอเค ถ้าเราไม่ได้วับลุงคือ ไม่ได้สีลุงก็คือออกนะครับ กดข้ามเราจะกดข้ามให้แบบเร็วที่สุด โอเคครับ ซุ่มไปรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลืมนับ คุณลุงลืมตาแบบว่าเบิกเนตรได้เปล่า เฮ้ย โอเค สวย โนเอลได้ไหม ขอร้องละ โนเอลได้อะเปล่า โอเคผมจะดูคำพูดตัวละครแล้วกันนะฮะเฮ้ย ได้ไอ้การ์ด skill เนี่ยเมื่อกี้ โอเคครับ โอ้ได้เป็นการ์ด skill นั่นก็ ไม่ได้ใช้อ่ะนะครับการ์ดพวกนี้หรือเปล่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับโอเคสมมติเราต่อไปเลย คุณลุงเฮ้ยลืมตา2รอบติดครับเป็นไง ดวงผมมันช่างยอดเยี่ยม โอเค ไม่ข้ามนะครับไม่ข้าม เดี๋ยวดูคำพูดสิ ขอโนเอลได้ไหมครับโนเอลมันพูดว่ายังไงนะ อะไรเอสตาสักอย่าง
私があんたを守ってあげるわ。
ยังไง
助けてあげるから
เอส นี่ไงได้โนเอลที่เรียบร้อย
ありがたく思う。
สวยครับ มันโนเอลมันพูดว่าอะไรใส่อ่านไม่ทัน ใส่ชุดให้เอสตาดูอะไรเงี้ย โอเคแล้วก็ได้มาแล้วเราได้เร็วอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวโนเอลนะผมจะทำ5ดาวเลยนะครับ เป็นไปได้ก็อยากได้สัก2ตัวหรือ3ตัวก็ดี โอเครอบนี้ก็เกลือนะครับไม่ได้สีรุ้ง ทำใจนะครับคนเราก็ต้องมีโชคดีโชคร้ายสลับกันเนาะ ไป สุ่มอีกนะครับเหลือ50ใบนะครับตัว50ใบแล้วก็อีก 10,000 เพชรนะครับ คุณลุงลืมตาได้อะเปล่า สวยครับ โนเอลสักตัวไป คือผมต้องการโนเอลวัน2ตัวนะครับหรือ3ตัวก็ดีนะครับผม แล้วผมจะใช้หินเหลืองนะครับเพื่ออัพดาวไปเลยนะครับ แต่ก็อยากเก็บไว้ให้จูเลียสในอนาคตได้เหมือนกันเพราะว่าเป็น ไม่ใช่ตัวละครนะเป็นการ์ด skill ของรุ่นพี่โกชนะครับ โอเคสุ่มรอบต่อไปนะครับ40และ4ตัวละ40แล้วนะครับ ลืมตาได้เปล่า โอเคเกลือไปนะครับ ช่วย เกลือเราจะกดข้ามไปเลย เพราะว่าเกลือนั่นเอง โอเค สุ่มต่อ คือเราการันตีได้รอบนึงอย่างที่บอกนะครับ ขอโนเอลสักตัวไปเอ้ยลืมตาด้วยครับ สวยครับ เป็นโนเอลสักตัวไปแต่ตอนนี้รูปพี่ชามี่ยังไม่มาเลยครับ เราจะดูคำพูดแล้วกันนะครับ เป็นตัวอะไรเอ่ย
その肉から離れる。
เฮ้ยอ๋อนี่เนื้อฉัน
ここはこのチャーミーの出番だね。
อ๋อนั่นเนื้อโอเคนะครับบนถึงชามี่ได้ชามี่ใส่กูโอเค จะนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับผมทุกคนเป็น ตัวฮิวสายสีฟ้านะครับ ที่ก็เก่งอยู่นะครับ เอาไว้เล่นลงดันได้นะ อุ้ยแล้วลืมตา2รอบติดนะครับเป็นไง ได้มาแถมเปล่าลุงเฮ้ยแถมด้วยแถมจริงว่ะ
君も。
โอเคดูซิว่าได้อะไร
野蛮なお客には帰って。
อะไรอุ้ยอ๋อเป็นแวนแจนนะครับ ก็ว่ายังไม่คุ้นชื่อเลยตุดเลดเลย อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรอ่ะอ๋ออีกตัวนึงเป็น ไอ้การ์ด skill นะไม่ใช่ตัวละคร เป็นการ์ดของชามี่ครับโอเคเท่ากับว่าเราได้ ชามี่กับโกดนี่คือได้การ์ดตัวละครแล้วนะครับ ได้การ์ดมาทั้งคู่เลยได้ตัวละครแล้วได้การ์ดแล้วนะครับเนลยังไม่ได้การ์ดเลยนะก๊อตยังไม่โผล่ไปคุณลุงลืมตาหรือเปล่า โอเคสวยครับแล้วคุณลุงลืมตาอีกรอบ3 รอบเฮ้ยแถมวัด3ตัวเลยเหรอสุดยอดเลยครับคุณลุงขอให้ของดีด้วย นี่คือการ์ดอะไรโอ้ไม่ใช่ นึกว่าเรื่องพี่การ์ดการ์ดเรื่องพี่โกด
すみません。もう限界なんで、
ขอโทษจริงๆน้องสาว
妹に会いに行っていいっすか？
ขีดจำกัดแล้ว
ハリー以外はどうでもいい。
กูอ่านมั่วได้ไหมอะ โอเคก็เป็นโค้ดอีกตัวเลยครับ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ไอ้คือตัวอะไรอ่ะเอ้ยเป็นแจนใหม่แล้วเหรอ
私
ไม่ใช่เมื่อกี้ ตัวนึงคือตัวอะไรอ่ะ
素晴らしい絵が描けそう。
การ์ดหรือเปล่าเอ้ย งานชิ้นเอกโอ้โหเป็นริวนี่ครับ โอเคโหตัวหลุดเลท2ตัวเลยเป็นตัวที่คุณลุงแถมนะครับอัน2ตัวผมได้3ตัวแล้วโอเคอันนี้ ใช้เพชรแล้วนะครับ เพชรเรามี10,000นะครับ โอเคคุณลุงลืมตาเปล่า โอ้โหรอบนี้ไม่เกลือไม่ได้นะครับเกลือแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ได้3ตัวแต่เป็น2ตัวที่มันหลุดเลทเลยนะ คือตอนนี้อยากได้การ์ด skill โนเอลเหมือนกันอะ ว่าจะได้การ์ดโนเอลหรือเปล่านะครับ อยากได้การ์ดโนเอลเหมือนกันนะ ว่าการ์ดโนเอลก็มีผลเหมือนกันโอเคคุณลุงลืมตาด้วยครับจังหวะนี้ สวย เราจะไม่ข้ามนะครับอย่างที่บอกขอดูคำพูดหน่อยแล้วกันว่ามันคือใครแต่ตอนนี้อยากได้การ์ดโนเอลมากเลยการ์ดโนเอลยังไม่ออกเลยอะ โอเคอะไรก็ไม่รู้การ์ด
君も。
SSR กูอยู่ไหน เอาเป็นการ์ดรุ่นพี่โกดอีกแล้วเหรอ โอเคก็ เก็บไว้ใช้ละกันมั้งได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ โอเคสุ่มต่อไปครับรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยว คือเพชรหมดพอดีมันก็การันตีแล้วมั้ง แล้วรอบนี้ไม่ลืมตานะครับสำหรับคุณลุง คุณลุงง่วงแล้วนะมั้ง โอเค ข้ามไปเลยครับ ไปสุ่มต่อครับ เพชรเราเหลือ 7,000 นะฮะ คุณลุง โอเคอุ้ยลืมตาบ่อยเหมือนกันนะเป็นไงดวงผมดีไหมทุกคน แล้ว ได้ตัวอะไรเอ่ย ขอโนเอลอีกสักตัวได้ไหม เราจะได้ใช้เพชรเราจะได้ใช้ หินเหลือง3อัน แล้วก็ตัวกุญแจอีก1อันนะครับซึ่งถ้าเราได้คือทำ5ดาวได้เลยครับ โอ้เป็นการ์ดชามี่นะครับผม SSR โอเค ก็ดีอยู่แต่ไม่รู้ได้ใช้เยอะเปล่านะครับสำหรับพวกชามี่กับโกดเนี่ยนะ ชามี่น่าจะได้ใช้อยู่แต่โกดไม่ผมไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยรู้ skill โกดเลยฮะ โอเคแล้วลืมตาติดครับ แถมไปแถมได้ป่ะคุณลุง โอ้ไม่แถมนะครับ คือมันจะมีโอกาสแถมเหมือนกันนะ บางทีก็แถมได้พวก skill เป็น skill ของ วัวมิลเลียนนะครับ หัวหน้าราชสีห์เพลิง ลืมตาอีกรอบไปคุณลุง โอ้โห ไปครับ SSR ไม่มาเลยครับ เริ่มแบบว่าถดถอยแล้วหรือเปล่า คือถ้าได้โนเอลสักแบบว่า2ตัวเนี่ยผมน่าจะพอเลยนะครับแล้วก็ได้การ skill ถึงไม่รู้ได้การ skill หรือเปล่า อยากได้การ skill เหมือนกันแล้วก็ได้โนเอลสัก2ตัว โอเครอบนี้ลืมตาครับผม แถมไหมแถมสักหน่อย โอเคไม่แถมซะด้วย โนเอลได้ไหมครับหรือการ skill ก็ได้การ skill โนเอล โอ้เป็น การ์ดชามี่นะครับ เฮ้ยได้การ์ดตัวอื่นที่ไม่ใช่โนเอลเยอะจังเลย แล้วการ์ดโนเอลอะ มันเอาไปไหนเนี่ย โอเคต่อ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย ลืมตาไป โอ้ เยี่ยมไปเลยครับ เดี๋ยวพอมันการันตีเดี๋ยวมันขึ้นเองเลยเนาะ น่าจะได้เติมการันตีเหมือนอะไรดิ แต่อันนี้เกลือ เกลือไปก่อนละกันเฮ้ยอันนี้ไง การันตีแล้วนะครับ ตัวละครไหม มันมีการันตีไอ้นี่ป่ะการ skill ไหมก็เป็นไปได้นะ โนเอลได้ไหม
私があんたを守ってあげるわ。
เฮ้ยนี่ให้
助けてあげるから
ใส่ให้แอตตาดู
ありがたく思うのね。
โอเคครับก็เป็นการันตีเป็นตัวโนเอลนะครับพอดี ได้โนเอล2ดาวนะครับเฮ้ย2ตัวสิ อันนี้ได้ทำได้ดาวหนึ่งนะครับ แล้วแต่เราจะใช้ หินเหลืองนะครับ3อัน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาอัพดาวให้โนเอลละกันนะครับ โนเอลอยู่ไหนเนี่ยโอเคนี่ไงอยู่ข้างล่าง
助けてあげるからありがたく思うのね。
พลังเริ่มต้นคือ 9,000 นะครับ โอเคเนี่ยผมมีหินเหลืองคือ4อันนะครับ เราจะใช้หินเหลือง3อันนะครับในการ อัพดาวโนเอลนะครับแล้วก็ที่เหลือน่าจะเก็บไว้ให้จูเลียสในอนาคตนะครับ เห็นว่าจูเลียสน่าจะเข้าวันที่ 25นะไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็ต้องรอทาง Official บอกอีกรอบนึงนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะใช่ เพราะว่าที่รับโนเอลมาก็ใช่ โอเคเราที่2ครับ ผมว่า ผมมีเพชรเหลือทุกคน ขอสูบอีกสักรอบได้ไหม โอเคเผื่อได้แบบว่าการ skill โนเอลอะไรเงี้ย คุณลุงน้ำตาลหรือเปล่า โอเคเกลือ ไม่น่าเสริมเลยจบละ น่าจะเก็บไว้ให้ จูเลียนในอนาคตไม่ทันละ คืออยากได้การ skill เดี๋ยวน่าจะไปสุ่มการ skill เล่นแหละมั้ง โอเคอัพดาวต่อแล้วกันทุกคน เอาอัพอีก2ดาวนะครับ สุ่มไปก็ไม่ได้คงจะไม่ได้แล้วดวงฉันหมดไปละแต่วันนี้โชคดีอย่างหนึ่งนะคือคุณลุงแถม2อันแต่ว่าเป็นตัวรุนเลด ตีเปล่าก็ไม่รู้ โอเคครับ ก็เป็น4ดาวนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะได้จาก ตัวของกุญแจนะครับทุกคน อันนี้ก็อัพเวลให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับอัพไปเลเวล60เดี๋ยวก็ น่าจะตัดให้ดูตอน ทำ5ดาวนะว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเล่น PVP ให้ดูนะครับ อันนี้ก็
なかなか使えそうなものじゃない。
เพื่อไปก่อนแล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปดูตอน5ดาวเลยกันนะครับเดี๋ยวไปปั้นแป๊บหนึ่งนะทุกคนเราเจอกัน โอเคครับตัดมา ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันได้แล้วมั้งครับประมาณ3วันได้ครับผม ก็โนเอลผมก็ปั้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้พลังรบอยู่ที่ 53,000 นะครับเกือบ 54,000 แล้วนะครับขึ้น5ดาวที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันการ์ด skill นะครับผมสุ่มประมาณ 5-60 ครั้งได้60 ครั้งได้มั้งได้มา2อันนะครับ skill 1อยู่ที่เลเวล3นะครับแล้วก็ skill 2อยู่ที่เลเวล5นะครับ ส่วน skill พิเศษก็เลเวล5เหมือนเดิมครับ skill ประสานไม่ได้อัพนะ โอเคนะครับแล้วก็ ของส่วนใหญ่ก็เป็นบวก MATK นะครับผมเพราะว่ายิ่ง MATK เยอะก็จะได้เกราะเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูพรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ผมก็ปลดล็อกแค่นิดหน่อยเองนะครับอันนี้เป็นพลังเวทบวก 7% นะครับแล้วก็อีกอันหนึงเป็นบวกอัตรา critical นะครับ อันสีฟ้าเป็นพลังป้องกันนะครับอีกอันหนึงไม่ได้ปลดล็อกนะครับแล้วก็อันนี้ก็เจาะเกราะกับบวกความแม่นยำนะส่วนนี้เป็นลด cooldown skill 2นะโอกาส 20% ลด skill 2 1 turn นะครับ ก็น่าจะโอเคสำหรับโนเอลนะที่ใช้ skill 2บ่อย แล้วมั้งครับโอเค stat ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเล่นใน PVP แล้วกันนะครับ ไปลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมจะตีเป็นนี่เลยคนนี้นะครับคนนี้คือ โนเอล3ดาวนั่นเองนะครับทีม PVP ผมจะประมาณนี้นะครับ ก็มีเวนเจนเป็น boost ความเร็วกับ boost damage นะ โอเคครับเริ่มมาเวเลนเราจะได้เปิดก่อนนะเพราะว่าผมปั้น speed เอาไว้เยอะนะเวนเจน buff ให้โนเอลครับแล้วก็กด skill special เลยครับผมกระสุนน้ำตุ้ม โอเคนี่ครับหายไป2ตัวเลยนะ มีลิสนะครับที่ติดแล้วว่าอมตะนะครับ เดี๋ยว ulti มานะจังหวะนี้ ตึม โอเคแล้วก็ มิโมซาแล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะชิลแล้วนะ ยังก็ชนะนะครับโอเคเรียบร้อยครับชนะอย่าง ใสสะอาด อีกตาหนึงครับเดี๋ยวมา ดูเกมตึงๆมากนะครับอันนี้ คนนี้เลยนะครับผม คือแต้ม PV เขาอยู่ที่ 5,000 เลยนะ ก็น่าจะเก่งอยู่นะครับ โอเคครับแล้วก็ combo เดิมเลยนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยโนเอลมันต้องปั้น speed นะผมไม่ได้ปั้นมันต้องหาของ speed ให้นะอันนี้ คือผมไม่ได้ปั้น speed ให้โนเอลนะครับโอเคก็เหมือนแจน buff เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ฟาดไปครับ โนเอลเหลือนิดเดียวนะครับ แล้วยังไง โอเคตีสวนไปนะคือถ้าตีโล่โนเอลไม่แตกเนี่ยตัวเองมันจะตีสวนได้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ โอเคเหลือคุณลุงโลตัสกับมาร์คคูงนั่นเองครับผม แล้วมันเราก็ skill ไปครับ skill ประสาทนะครับ โอ้ไม่ติด stun ด้วยนะ โอเคลุงโลตัส ulti มานะอันนี้ โอเคก็ไม่สะเทือนอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีใครตาย โอเคก็เรียบร้อยครับหายมาแล้วเหลือมาร์คคุงแล้วนะเป็นกระสอบทรายให้เราตีแล้วนะครับ น่าจะชิลแล้วนะอันนี้ โอเคครับต่ออีกสักเกมครับ เดี๋ยวเราจะตีเป็นคนนี้นะไม่รู้ไหวเปล่านะครับ คือทีมผมค่อนข้างแพ้ทีม speed นะครับ ถ้าจะว่าทอสเปิดก่อนนี่ผมว่าเขาน่าจะ ไม่น่ารอดแล้วมั้ง <laughs> ดูทรงก็ว่าทอสเปิดก่อนได้เลย โอเค คือวอทอสมัน buff damage แล้วก็ buff speed เยอะมากนะครับเหมือนฉันผมน่าจะออกช้าแน่เลยนะ โอ้ฟินแลนด์มาเองครับฟินแลนด์ก็ buff speed เหมือนกันนะ โอเคโอ้โหแล้ว โอ้โหไม่น่ารอดเท่านี้ ตีสวนได้จริงเลื่อนเหลือน้อยนะแต่โนเอลฟาดมาโอ้โหจังหวะนี้ ตึ้มหายไปนี่โมซ่าหายไปเลยล้มไปเลยฮะ โอเค <laughs> กูจะไม่รอดครับ จบอย่างรวดเร็วโอ้โหอันนี้ก็แพ้แล้วนะฮะ ไม่ไหวเหมือนกันครับคือถ้าเจอทีม speed อะ ยังไงผมก็แพ้นะครับเพราะว่าตัวผมมันไม่ได้ปั้น speed นะครับ โนเอลต้องปั้น speed มากนะฮะ ถึงจะบอกว่า สู้ทีม PVP ได้ถ้าใครเป็นทีม PVP ก็ต้องปั้น speed ให้โนเอลมากนะครับนั่นนี่ เจอวอทอสเปิดก่อนก็มองเท่งแล้วนะฮะ โอเคไม่น่าไว้นะอันนี้ แพ้ไปมันที่เรียบร้อย ตาสุดท้ายนะครับ นี่ครับ คนนี้เลยครับผม โอเค อันนี้ไม่ใช่ทีม speed นะ พลังลบเขาไอ้พลังแต้ม PP เขาอยู่ที่ 6,000 เลยนะ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ มาดูกันว่าโนเอลเราจะ ulti แบบว่าตายในแบบว่า turn เดียวหรือเปล่า โอเค combo เดิมเลยครับผม buff ให้แล้วก็โนเอล ulti เลยนะครับ คือถ้าใครเล่น safe safe หน่อยเนี่ย ก็ ให้โนเอลกลาง skill 2ก่อนก็ได้นะ ถ้าแบบว่า ไม่มั่นใจว่า burst ไม่ตายนะครับ โอเค ถ้าเรามีก่อนนะครับ ก็โนเอลมันจะได้ตีสวนไปเรื่อยๆนะ โอเคครับ อันนี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเหลือ3ตัวแล้วนะ โนเอลฝั่งตรงข้ามคือตายไปแล้วนะครับ นี่คือพลังของโนเอล5ดาวนะครับ เก่งมากนะครับ ใครที่ จะปั้นโนเอล5ดาวก็แนะนำให้ปั้นเหมือนกันนะ โอเคแล้วชามี่ฮิวเลยครับ น่าจะชิลนะฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว damage แล้วนะฮะ ชนะอยู่แล้ว โอเคครับผมขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมสวัสดีผมไซโตะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ